บ่แล้วดอกพี่น้อง หลังจากที่เกิดกระแสดราม่ามานี่ก็จ้าพี่น้องคะ ก่อนลิสาจะเฮ็ดงานแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ประมาณนี้เลยจ้าพี่น้องพื้นที่ของเฮาทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูล้างซุมื้อเด้อจ้าพี่น้องคะ นี่ก็มีหลายๆคนข้องใจว่าไอ้ที่ข้อยเอามาปูผสมกิมจิน่ะมันคืออิหยังหั้นนะจ้ามันก็เป็นแผ่นรองอ่าเพื่อที่จะเฮ็ดกิมจิโดยเฉพาะค่ะ เหมือนกะละมังเป็นรูปร่างใหญ่ๆจ้าเป็นวงกลมใหญ่ๆเอาไว้ผสมกิมจิจ้าพี่น้องคะซึ่งคนเกาหลีเขาก็ใช้แบบนี้ล่ะก็เลยซื้อมานำแล้วก็มาเฮ็ดอยู่ไทยเนาะเพราะว่ามันล้างทำความสะอาดง่ายแล้วก็สะอาดพร้อมจ้าพี่น้องถ้าใส่กะละมังเหล็กกะละมังพลาสติกเนี่ยมันก็น้อยเกินไปที่เฮาจะเอามาผสมได้เนาะจ้าพี่น้องคะแล้วก็มันก็บ่สะดวกพร้อมมันจะเฮ็ดให้เครื่องเฮาบ่เข้ากันบ่ทั่วถึงพร้อมหั้นแหมจ้าข้อยก็เลยต้องใส่แบบนี้เลยเห็นบ่รูปร่างหน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้ก็ล้างทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูล้างออกแบบนี้เลยจ้าแล้วก็ไปตากแดดให้มันแห้งแล้วก็เอามาพับเก็บไว้อย่างดีจ้าเวลาเราจะใช้งานเราก็เอาออกมาใช้เสร็จเราก็ล้างทำความสะอาดแบบนี้จ้าพี่น้องคะกะอย่าว่าให้กันเด้อเพราะว่าข้อยกะเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้สะอาดที่สุดแล้วจ้าพี่น้องคะแล้วอีกอย่างของเฮานี่ก็มีแม่บ้านทำความสะอาดให้ทำความสะอาดเบิดมื้อเด้อจ้าพี่น้องคะจะบอกว่าบ่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดเลยจ้าเพราะว่าหน้าแม่บ้านของเฮานี่ถ้าถูเบิดมื้อเด้อบ่ให้พื้นนี่แบบว่ามีอิหยังสกปรกเลยจ้าพี่น้องตอนเช้าก่อนทำงานก็ล้างก่อนทำความสะอาดถูก่อนอิหยังก่อนจ้าพี่น้องแล้วก็อันตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่การแพ็คของการอ่าทำงานทำกิมจิทำอาหารของเฮาเนาะจ้าอ่าเฮ็ดอาหารหมู่เฮาก็ต้องทำความสะอาดแบบนี้ทุกมื้อเลยเพราะว่าหยังเฮาเน้นความสะอาดจ้าพี่น้องคะถ้าเฮ็ดกะเลียกะลาดถ้าเฮ็ดบ่สะอาดข้อยก็บ่กล้าขายจ้าพี่น้องนี่เลยทำความสะอาดแบบนี้เป็นพื้นที่เฉพาะที่ทำงานของเฮาเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็มีบางคนบอกว่าเป็นหยังคือบ่แพ็คบนพื้นเอ้ยจะเป็นหยังคือบ่แพ็คบนโต๊ะบนหยังตอนนี้ลิสาน่ะแพ็คบนโต๊ะตั้งแต่โดนแล้วเด้อจ้าพี่น้องคะบ่ได้มานั่งแพ็คอยู่กับพื้นกับหยังเนาะอันนี้ก็สิเป็นโซนที่เฮาแพ็คของโดยเฉพาะเลยจ้าเอาไว้ถ้าแพ็คของอีหยังของแล้วก็เฮาก็เก็บอุปกรณ์เก็บกิมจิของเฮาเป็นสัดเป็นส่วนจ้าแบบนี้เลยเฮ็ดมื้อต่อมื้อเลยจ้าพี่น้องเก็บไว้แบบนี้เป็นล็อกเป็นล็อกเนาะสะอาดแท้แน่นอนจ้าพี่น้องโซนนี้ก็สิเป็นโซนออฟฟิศของเฮาจ้าเอาไว้ถ้าต้อนรับแขกรับ เอฟ ซี ไว้มาเล่นมาเที่ยวมาหยังหาแล้วอันนี้ก็เป็นขนมเส้นของเฮาเด้อจ้าพี่น้องมีพร้อมส่งนะใครอยากได้ก็ทักมาได้เลยจ้าจะบอกว่าบ่ต้องคิดอีหยังมากมายเด้อพี่น้องข้อยเริ่มต้นใหม่ น้อมรับคำติชมคำแนะนำของพี่น้องสุผู้สุคนเลย อันใดบ่สมควร อันใดที่แก้ไขปรับปรุงได้ ข้อยก็น้อมรับแล้วก็แก้ไขจ้า อันเนี้ยเวลาเฮาแพ็คของก็สิแบบนี้เลยจ้าพี่น้องคะ นั่งแพ็คอยู่เทิงโต๊ะ นั่งแพ็คอยู่อีหยังแบบนี้เลย หมู่เฮานี่บ่ได้นั่งอยู่กับพื้น ทุกอย่างทุกขั้นตอนเฮ็ดออกมาก็เพื่อความสะอาดสะอ้านถูกหลักอนามัยจ้าพี่น้องคะ ตอนนี้หนูก็ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องและให้มันดีที่สุด เพื่อลูกค้าจะได้มั่นใจในโตเฮาแล้วก็ความอร่อยเฮาก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดค่ะ ต้นตำรับของเกาหลีผู้ใดอยากได้แบบใดก็ทักมาหาลิสาได้เลย จะบอกว่าของเฮานี่เฮ็ดซุมื้อจ้าพี่น้องคะ และก็มื้อนี้ข้อยก็เฮ็ดขนมเส้นให้พ่อกับแม่ข้อยกินเห็นบ่ไทเจ้า ขนมจีนของเราจะบอกว่าแซ่บเหมือนกันเส้นเหนียวนุ่มเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เอาไปไว้ติดบ้านได้อยากกินยามใดอยากต้มยามใดได้สะดวกสบายเลยจ้าบ่ต้องออกไปตลาดให้ลำบากเลย อยากกินยามใดจกออกมาแล้วก็ต้มได้เลยจ้าพี่น้อง นุ่มค่ะเส้นนุ่มเส้นเหนียวกินกับน้ำยาหรือเอาไปตำซั่วตำหยังได้เบิด อันนี้ก็สิเป็นหน้าหน้าตาน้ำยาที่ข้อยเฮ็ดมื้อนี้มึงดูด่ะเส้นขนมเส้น เหนียวนุ่มจ้าพี่น้องแซ่บแฮงเด้อขนมเส้นลิสาหันบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ของลิสาทำมาหลายเดือนแล้วเฮ็ดมานี่จ้ะประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วจ้าขายขนมจีน กระแสตอบรับคือดีมากจ้าพี่น้องคะขายดีแฮงตอนเนี้ยลิสาขายไปประมาณอ่า ห้าหกพันเกือบหมื่นห่อแล้วจ้าพี่น้องคะเนี่ยล่ะเส้นเหนียวนุ่มแฮงเอาไปตำเอาไปกินกับอันนั้นอันนี้เอาไปยำกินได้ทุกเมนูเลยงานบวชงานสวดงานแต่งงานใดนึกถึงลิสาขนมเส้นแห้งได้เลยเด้อจ้าเมื่อก่อนขนมเส้นสดตอนนี้ขนมเส้นแห้งจ้าพี่น้องมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะผู้ใดอยากได้หันมีขายทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นหม้อแหกแตกกระโปยาสีฟอกยาสีฟันกาฟอกกาแฟหรือว่าจะเป็นอ่า มีซุแนวพี่น้องโค้ยปลอมก็มีเด้อผู้ใดอยากได้ก็ทักมาซ้อนบ่วงค่ะพี่น้องคะเมล็ดผักโอ้ยจะบอกว่าสินค้าหลากหลายจ้าพี่น้องทักมาถามได้น้ำยาทำความสะอาดน้ำเต้าหู้ครีมทามือครีมทาตีนค่ะพี่น้องทักมาได้เลยมีพร้อมส่งทุกสิ่งทุกอย่างขายเบิดสุดแนวนั่นแหละจ้าพี่น้องเหลือแต่แม่ค้านี่แหละที่บ่คันได้ขายคันแม่นมีผู้ซื้อกะกะสิขายอยู่จ้าพี่น้องกะมาอุดหนุนกันได้เด้อกะมื้อนี้แม่ย่าก็โทรมาอยากคุยกับลูกไผ่แฮงจ้าพี่น้องได้ยินอันไอตีบคุยกับข่อยฟ้าวเปิดประตูแล่นเข้ามาว่าลูกไผ่กูโทรมาบ่ลูกไผ่กูโทรมาบ่ว่าซั่นว่า ถามลูกไผ่ว่ามึงสิมามื้อใดข่อยเลยว่าข่อยสิไปหลังปีใหม่ ยิ้มปุยิ้มปุ้ยจ้าพี่น้อง แม่ย่าข่อย โอ้ยดีใจแฮงมึงสัญญากับกูเด้อว่ามึงสิมาเออโอเคโอเคแม่ข่อยสัญญาจังย่างออกไปจ้าพี่น้องโอ้ยไปแล้วจ้า